มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้ ฉันเห็น ARAYA ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจาก ARAYA เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
One, two, three, four.
Okay.
เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับนะทำเสียงแบบน่ากลัวด้วยนะเจ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ARAYA นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัว demo ที่ทีมงาน Online Station ได้ส่งให้ผมได้ทดสอบเล่นกันนะฮะ มาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะฮะ โอเค อย่างแรกที่ผมสนใจนะฮะ อย่างแรกเราต้องเข้าไปดูที่ option ก่อนเลยนะฮะ โอเค สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่เราต้องดูนะฮะ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่1,800แบบ Full HD นะฮะ ตั้ง texture อะไรเป็น High มากกว่า High ได้ไหมอะอ๋อ เป็น Low นะ โอเค ผมเอาเป็น High นี่แหละครับ เราต้อง อ๋อ เราสามารถปรับแสงได้นะ ความสว่างของเกม แต่ว่าผมปรับไว้สักประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราจะไม่เอามืดเกินไปแล้วก็ไม่สว่างเกินไปประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็มาดู game setting กันนะครับ จะสังเกตได้ว่าที่น่าสนใจฮะ ตรงนี้ฮะ voice มีให้เลือกเป็นภาษาไทยนะ language อะภาษาไทยสามารถเลือกได้นะฮะ อันนี้คือปรับความเร็วของเมาส์นะ ผมจะปรับไว้ที่ประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่ชอบเมาส์ไวมากนะครับผม เดี๋ยวเสียงฮะ ที่สำคัญเราต้องไปดูที่เสียง เสียงผมเอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน มา ได้เวลา play demo ไป เฮ้ย ประตูเปิด โอ้โห มีอย่างงี้ด้วยเหรอ ประตูเปิดอย่างงี้ด้วยเหรอ ไปสิ มาแล้วจ้า ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเพียงแค่ตัว demo นะฮะ รู้สึกว่าตัวเต็มนี่จะวางขายวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับผม โอเค เรามาดูความสยดสยองของเกมนี้สิ รู้สึกว่าตอนนี้ caster ที่เป็นเพื่อนใน stream ของผมยังมีแค่แป้งสบิงเท่านั้นนะที่มี อันนี้คืออะไรอะ่ะ โอ้โห ญาติเฝ้าได้ห้องละ2คนเฝ้าเกิน2คนคิดคนละ200 บาทต่อคืน โอ้ my god อันนี้คืออะไรอะ ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะกดเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของ นี่นะฮะ ข้อดีของการที่ เอาให้กดออกไงอ๋อข้อดีของการที่เกมมีภาษาไทยนะฮะทำให้เราเล่นง่ายเฮ้ย ฝ้าผ่า เมื่อกี้คือฝ้าผ่าอันนี้คือพระ โอ้โหแล้วบอกรายละเอียดแบบว่าดูดิ โอ้โหบอกรายละเอียดขนาดนี้ โอ้โหมันจะโหดเกินไปแล้วเกมนี้นี่แหละคือข้อดีของการที่เกมนี้มีภาษาไทยนะฮะ เจอย่าตื่นเต้นเจ ฟ้าอย่าผ่าสิ โอ้โห ดนตรีนี่ยังบิ้ว เฮ้ยเสียงใครร้องไห้อ่ะ เสียงมันเฮ้ยเสียงมันดังมาจากตรงนี้อ่ะ เสียงมันดังมาจากตรงนี้อ่ะ ฮัลโหล เสียงมันดังมาจากในนี้ แล้วเราเข้ามาทำไมวะเนี่ยฮะ มันมืดไหมเนี่ย เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟยังไงอะ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตู ไม่เปิดได้ไหมอะ ไม่อยากเข้าไปอะเฮ้ยอ๋ออันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหด5 ศพเอาแล้วไง เอาแล้วไง เฮ้ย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  ประตูปิดเองอะ เฮ้ยเฮ้ย เปิดไงอะประตู เสียงอะไรอะตั้งใจฟังได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยข้างบนน่ะเมื่อกี้เห็นเงาไหมฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นๆอย่าเคาะ เดี๋ยว ใจเย็นก่อน ผมว่า ผมต้องปรับอันนี้เพิ่มว่ะ วิดีโอเฮ้ยอย่าใจเย็นๆก่อนอย่าเพิ่งเคาะเอ้ยใจเย็น ผมปรับ brightness ขึ้นนะฮะความสว่าง เฮ้ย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 ผมว่าเกมนี้มันโหดเกินไปนะ ดึงประตูดึงประตู โอเค welcome ฮัลโหลจ้าเอ๋ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้โอ้โห เฮ้ยนี่คนไทยทำเกมนี้จริงเหรอเนี่ยโอ้โหโคตรโหดเลย โอ้โหบิว โคตรบิวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามหาที่มาของเสียงตามทำไมล่ะชิบหาย เมื่อกี้มันมาจากทางเนี่ยแต่เจจะไปทางนี้ได้ไหมอะเดินหันหลัง ไปก็ไปวะ ไปก็ไปเว้ยปิดประตูด้วยปิดประตูปิดประตูโอเคเฮ้ยนี่เราเป็นพระเหรอทำไมเราหัวโล้นฮัลโหล นี่เราเป็นพระปะเนี่ยโอเคเปิดประตูครับโอ้โหเปิดประตูซะแรงเลยเจเอ้ย ปิดประตูปิดประตูปิดประตู นะปิดประตูด้วย จะได้ไม่มีคนตามเรามาได้นะ โอ้ ฮัลโหล บอร์ดนี่อะไรเนี่ย เหมือนโรงพยาบาลทั่วไปนะฮะตรงนี้ก็จะมีพวกบอร์ดให้ความรู้อะไรต่างๆอันนี้ล็อกนะฮะเราไม่สามารถเข้าไปได้ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ล่ะอันนี้ก็ล็อกอันนี้ก็ล็อกน้องๆอย่าโกงนะครับน้องๆเปิดเต็มจอนะครับขนาดพี่เจยังเล่นเต็มจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรน่าขำล่ะ มีอะไรน่าขำไหมล่ะ ฮัลโหล กดวิ่งกดวิ่งไม่ได้นะรู้สึก เกมนี้กดวิ่งไม่ได้นะฮะอันนี้มีเหมือนจะมีอะไรให้เราดูกดดูหน่อยซองจดหมายซองที่ว่างเปล่าอ้าว อ้าว เฮ้ย เก้าอี้นี่มาไงอ่ะเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยเก้าอี้นี่มาไงอ่ะ โหนี่เราต้องเดินลงไปใช่ไหมไปดิเรานั่งอันนี้แล้วเราสไลด์ลงไปได้ปะแบบตัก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 ลงไปนี่เจเล่นอะไรของเจน่ะ นี่เราเห็นเท้าเราแล้วเว้ยเฮ้ย นี่เอ้าอะไรเนี่ยเอ็กคอร์สชวนเล่นเกมอะไรไม่เอาเอ็กคอร์สใจเย็น คิว พี่เล่น ARAYA อยู่ ฮัลโหลเฮ้ย ให้กดลิฟต์ชัวร์กระพริบกระพริบอย่างนี้กด E โอ้ my god ทำไมเสียงมัน surround อย่างนี้ เจเจจะระแวงทำไม โอ้โห โหดมาแล้วมาแล้วโอ้โหไปดีกว่ารีบเข้าลิฟต์ก่อนโอ้ยน่ากลัวเกิน กดน่ากลัวเกิน โอ้ยลิฟต์นี่เราอยู่คนเดียวใช่ปะ ลิฟต์นี่เราอยู่ในลิฟต์เฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไงตาม step หนังไทยกระพริบปุ๊บเดี๋ยวมีคนมายืนเดี๋ยวมีคนมายืนใช่ไหมใช่ไหมตาม step หนังไทยไหมล่ะตาม step หนังไทยไหมล่ะเฮ้ยใจเย็นๆไหมล่ะค่อยๆคุยกันดิ มาแล้วเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เราเข้าใจผิดไปเอง ออกมาแล้วโอ้โหมืดมากทางนี้มืดอย่างนี้นี่ไปไม่ได้ชัวร์ๆนะฮะนี่เราต้องมาทางนี้แน่ๆเสียงอะไรอะ เสียงเหมือนคนลากอะไรสักอย่างนะเมื่อกี้ ตรงนี้เราต้องหมอบไปนะฮะกด control ค้างนะ control ค้าง control ค้าง จะควบกล้ำทำไมเนี่ยเจไป let's go อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะเหมือนเป็นลูกบอลตกมาได้ยังไงนี้ ตกมาได้ยังไงนี้ ไอเด็กคนไหนมันซนวะเนี่ยเฮ้ย มีเด็กซนนะรู้สึก มา เปิดไปครับเปิดไปด้วยความเสียงดังเลยครับ ไอ้มืดๆเราอย่าไป เกม save ว่ะมีเกม save ตึกผู้ป่วยนอกห้องผ่าตัดโรงอาหารโรงอาหารนี่หิวข้าว นี่ไง space bar นะฮะ ผมว่าตัวเต็มมาผมเล่นแน่นอนถ้าเกมนี้ นะ เปิดประตูไปจ้า คือเกมของคนไทยเราต้องสนับโอ้ย โอ้ โอ้ ฮัลโหล ไม่เอานะ ลอยมาได้ยังไงนี้ ลอยมาได้ยังไงนี้หรืออาจจะมีพลังงานมวลสารอยู่ก็เป็นได้ มาในอนาคตเนี่ยเพราะว่าเกมนี้เขารู้สึกว่าจะเล่นแบบธรรมดาก็ได้เล่นแบบ VR ก็ได้นะ ถ้าเฮ้ย ถ้ามีโอกาสเฮ้ยประตูตรงนั้นเปิดเอง ถ้ามีโอกาสซื้อเครื่อง VR มาเนี่ยผมก็อาจจะเล่นแบบ VR ให้ดูกันเลยนะ แสดงว่า ให้เราไปทางนั้นชัวร์ๆเลย ตรงนี้เปิดไม่ได้นะมันเฮ้ย เอ้า แล้วปิดทำไมอ่ะ เอ้าล็อกอ่ะ เอ้า What the มันล็อกอ่ะ เฮ้ย
พวกแก พวกแก
เฮ้ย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 อะไรวะ ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย ข้างหลังข้างหลังฮะข้างหลัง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  ข้างหลัง เฮ้ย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 เกินไปเกินไปโหดเกินโหดเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ขนหัวลุกอะ เฮ้ยทำยังไงถึงจะพ้นนะ คือต้องวิ่งห้ามเหลียวหลังเลยใช่ป่ะ เฮ้ย โหดโหดมากเลยเกมนี้ เป็นเกมที่โหดที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นแหละเกมผีเอาผมพูดตรงๆเลยเฮ้ย มันมาจากทางนี้นี่เอง โอเคผมรู้แล้วฮะเฮ้ย มันโหดมาก โหดโหดจริงโหดจริงน้องๆอย่าเพิ่งปิดหนีนะครับ อยู่เป็นเพื่อนพี่เจก่อนตรงนี้มันจะปิดนะเราเกิดตายวนเวียนไว้เราเกิดตายวนเวียนไว้นะ เรารู้แล้วทีนี้ตรงนี้จะเปิดมันจะมาจากทางนู้น เราไม่กลัวไว้เราชิวๆชิวๆชิวๆเดินไปเดินไปนั่นไงมาแล้วมาแล้วไปดิไปดิเฮ้ยไปดิ ไปดิเฮ้ย
พวกแก พวกแก
พวกแก พวกแก วิ่ง Don't look back Don't look back Don't look back ไปดิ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 วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง วิ่ง ห้ามเหลียวหลังห้ามมองหลังวิ่งวิ่งยาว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 ชิคกระดาวโยวู้ฮู้วู้ฮู้อ้าว เฮ้ยขนหัวลุกเลยเอาจริงๆนะไม่เคยเล่นเกมที่ขนลุกทั้งตัวขนาดนี้มาก่อน โอ้พระเจ้าโอ้โหเกมนี้ ผมตบมือให้เลยฮะ ผมตบมือให้เลยฮะสุดยอดจริงๆฮะโหดมากผมบอกเลยว่าโหดจริงๆอ่ะไม่เคยเล่นเกมผีที่โหดขนาดนี้มาก่อนเฮ้ยตัวเต็มมาผมเล่นแน่นอนนะเมื่อกี้แค่ demo นะแค่ demo ผมแทบตายแล้วอ่ะโอ้พระเจ้า ของจริงว่ะเกมนี้ของจริงว่ะ โอ้โห เฮ้ยผมชาบูเลยว่ะคนทำเกมนี้สุดยอดอ่ะค่ายที่ทำเกมเนี่ยโอ้โหเฮ้ยขนลุกอ่ะตอนนี้ผมขนยังลุกผมถุยขนผมยังลุกอยู่เลย <laughs> ดูดิ แต่น้องๆอาจจะไม่เห็นโอเคช่างมันเถอะนะโอ้ยขนลุกหัวใจพี่จะวายนะถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่อยากให้พี่เจเล่นตัวเต็มของเกมนี้นะฮะยังไงอย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer กดไลค์คลิปนี้ไปด้วยนะฮะถ้าเกิดผลตอบรับดีๆเนี่ยพี่เจเล่นให้ดูแน่นอนนะครับ โอเคครับผมส่วนคลิปนี้พี่เจก็คงต้องลาคุณผู้ชมทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะบ๊ายบายจ้า